โอมนะโมมหาเศรษฐี มหาโภคทรัพย์ เงินทองหลั่งไหลมาจากทุกทิศทาง Na sārīti นะมะ พะ ทะ พุทธเมตตา ทรัพย์สินบังเกิด โอมมั่งมี มั่งคั่ง สมปรารถนา สวาโหม โอมมหาลาภัง มหาทรัพย์ Arahaṃ buddho ทรัพย์สินไหลมา เงินทองไหลเข้า Namo buddhāya นะ sārīti โอมนะมะ พะทะ นะ sārīti มหาลาภะ มหาทรัพย์สิน บังเกิดแก่ข้าพเจ้า Buddhanāmimā ทรัพย์สินทวีคูณ ไม่รู้จบ โอมนะ sārīti นะมะ พะทะ โชคลาภเงินทอง จงมาสู่ข้าพเจ้า พุทธเมตตา ชีวิตรุ่งเรืองด้วยทันใจ สวาโหม โอมพุทธเมตตา มหาเศรษฐี Namo buddhāya ทรัพย์สินมากมี อำนาจมั่งคั่ง บังเกิดดังปาฏิหาริย์ Na sārīti So bhagavā Sampacicchāmi โอม sabbalābhaṃ pasiddhi me โชคลาภเงินทอง มาดวงดึงที่ข้าพเจ้า